สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับ มาหลังจากที่เราเก็บกันกันมานานนะครับสำหรับอีเวนต์ดาวตกเนาะอ่ะวันนี้เราเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะ มีสี่ ไอ ดี ผมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีสัก ไอ ดี น่าจะโชคดีกับเขานะ อันนี้ก็ขึ้น pop-up มาให้ไปสุ่มแล้วนะเออผมไม่รู้ว่าจะสุ่มยังไงดี สามสิบแปด ครั้งเหรอ อ๋อ เออเขาให้กดรวดเดียวไปเลยหรือเปล่านะครับ โอเค รางวัลเนาะรางวัลใหญ่ก็โอ้โหผมบอกเลยว่าแต่ละ ไอ ดี ถ้าได้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี หลักเราก็จะมีนาฬิกาปู่ max เนาะอ่าไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ทนายเราก็จะมีเจ้าบาร็อก max เหมือนกันโอเคโอ้โหเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะสำหรับเรื่องรางวัลเท่าไหร่มีสิบรางวัลโอ้ก็เราล่างๆไม่ค่อยจะน่าสนใจนะจะน่าสนใจตั้งแต่ไอ้ห้าดาวเออไม่ใช่สิอันดับห้าจนถึงอันดับหนึ่งเลยนะ โอเคเอ่อ เปิดรวดเดียวเลยใช่หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะน่าจะกดทีเดียวเลยหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวกดไปเลยนะ ฮึบฮึบว่ายังอือหืออันดับเจ็ด สามรางวัลอันดับเก้า สิบเอ็ดรางวัลอันดับสิบโอ้เก้ารางวัลอันดับหก ห้ารางวัลอันดับสี่ หนึ่งรางวัลอันดับห้า สองรางวัลอันดับแปด เจ็ดรางวัลอืมจุกๆเลยพี่น้องได้ถึงแค่อันดับสี่นะครับอืมก็นะมันเป็น ไอ ดี ที่ก็ซื้อมาก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะได้อะไรมากเลยนะแต่ว่าได้กบได้ตั๋วมาก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเอ้ยมีตั๋วยี่สิบห้าใบเปิดเลยแล้วกันนะอันนี้อยากได้บาอัศวินนะฮึบมงอัปลักษณ์มงอัปลักษณ์ฮึบบาอัศวินถ้าได้บาอัศวินมันจะเป็นอะไร ตัวการตัวแทงครับ ตัวการตัวแทงครับพี่โอ้โหหัวขโมยโอ้โหเกมโอเคสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ไม่ได้อะไรมากนะเพราะว่าอาจจะเก็บไว้น้อยอืมก็เลยโอกาสสุ่มมันก็เลยน้อยนะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้น ไอ ดี อื่นๆว่าผมจะได้อะไรหรือเปล่านะมีสี่ ไอ ดี ก็ตัดไปแล้วหนึ่ง ไอ ดีเหลือสาม ไอ ดี นะครับโอเคเดี๋ยวก็ค่อยทยอยไปนะโอเคเดี๋ยวขอ ไอ ดี ต่อไปผมอยากไป ไอ ดี คิริวมากเลยนะน่าจะมีลุ้นนะครับจาก ไอ ดี คิริว โอเค let's go โอเคมาที่ ไอ ดี เจ้าบากิหรือคิริวกันดีกว่านะครับโอเค ไอ ดี คิริวเอาตรงๆนะตอนนี้บาล็อกอยากจะ max มากเลยนะอันที่จริงอ่ะการปั้นของผมเนี่ยผมปั้นพลาดไปนิดนึงคือผมไปปั้นบากิ max นะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่สมควรปั้นบากิเร็วขนาดนั้นนะเอาไว้ทีหลังจะดีกว่านะครับแต่ตอนนั้นบากิมันก็จะโกงไงไอเราก็เห็นอู้หูซัดเลยพอข้ามเดือนมาเท่านั้นแหละโอ้โหบากิโดน nerf นะโอ้โหไอที่ก็เสียเลยเสียระบบผมก็เลยเออถ้าไม่เอาบากิตอนนั้นผมน่าจะมาอัพบาร็อกนะตอนนี้บาร็อกผมน่าจะเก่งกว่านี้หรือว่า damage เยอะกว่านี้นะแต่ว่าอัพไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะก็อย่างน้อยผมก็ใช้อยู่ดีนะครับเดี๋ยวมาวันนี้เราต้องมาภาวนาอ้อนวอนขอกบเก้าดาวนะครับมาบึมบัมซัมเบ้มาโอ้ ไอ ดี นี้มีโอกาสถึงสี่สิบสี่ครั้งเลยนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะนะโม โอ้โหนะคอมต้องเข้าแล้วนะโอเคอ่ะเปิดไปเลยนะอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเปิดไป ขอโอ้โหรางวัลที่เก้า สิบสามใบต่อไปรางวัลที่สิบ สิบหกอันฮึบรางวัลที่โอ้โหรางวัลที่หก สี่อันนะอือเขี้ยวเขี้ยวฮึบห้า หนึ่งอัน แปด ห้าอันเจ็ดโอ้โหจบเลยนะโอ้โหวันนี้ถึงได้แค่อันดับที่ห้าเองนะหัวร้อนเลยร้อนจีมันจะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเจ้าเอาค้างเลยโอเคหลังจากที่เกมหลุดไปนะก็ออกเข้าใหม่กันเรียบร้อยแล้วนะหลังจากเกลือระบบก็ error ไปเลยโอเคประมาณนั้นนะสำหรับไอดีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบดูหวือหวาหรือว่าสุ่มได้อะไรกับเขาเลยนะโอเคก็ไม่เป็นไรนะก็ของฟรีก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ใครสุ่มได้อะไรก็คอมเมนต์ไปด้วยนะก็สามารถมาอ่ามาโม้มาขิงกันได้นะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเดี๋ยวมีอีกสอง ไอ ดี ที่ต้องเปิดนะครับไปกันดีกว่านะครับอีกสอง ไอ ดี เนาะไป let's go โอเคมาไอดีแค่นายก็ปั้นเอมิเรียตันไปนะแต่ว่าเจ้าบาวร็อกมันก็ยังขาดอีกสองตัวนะสำหรับกบเก้าดาวนะโอเคไป let's go ในการสุ่มดีกว่านะครับถ้า ไอ ดี นี้ได้มาโอ้โหหวานเจี๊ยบเนี่ยรู้เรื่องรู้มืออึบโอเคมีโอกาสสี่สิบครั้งในการสุ่มนะครับเอาไป let's go baby บึ้มบั้มโอ้โหตั๋วรางวัลที่สี่มาสองใบเอามาสองครั้งแล้วนะโอเครางวัลที่เจ็ดมาสองรางวัลที่สิบมาสิบรางวัลที่แปดมาห้ารางวัลที่หกมาสี่แสดงว่ารางวัลที่สองอื้อหือรางวัลที่เก้ามาสิบเจ็ดใบอยากจะบ้าตายโอ้โห คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยเออเฮ้ย หัดเอารางวัลอื่นบ้างดีหัดเอารางวัลหนึ่งถึงสองบ้างดีไม่ใช่วันๆเอาแต่รางวัลที่เก้านะเฮ้ยบ้านะโอ้ไอดีนี้ได้ของมาก็ไม่เท่าไหร่เลยโอ้โหแต่ว่าสี่สิบใบเลยนะสำหรับตัวกาชานะครับแป๊บเดียวตัวกาชานี่เฟื่องฟูเดี๋ยวขอดูกบนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวดูกบนิดนึงโอ้โหมีบาร์อัศวินฝึกหัดด้วยนะผมไม่รู้ผมเปิดไว้ตอนไหนนะโอเคได้เท่าไหร่มีสี่ตัวโอเคเดี๋ยวค่อยไปสุ่มแล้วกันนะสำหรับไอ้พวกตู้แสงมืดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการสุ่มในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าสำหรับการที่ผมเก็บมารู้สึกว่าสุ่มแล้วไม่ได้อะไรเลยนะก็เหมือนเปล่าประโยชน์ไปนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับโอเคเผื่อคนดวงดีเขาก็แบบว่าอืมยังไงล่ะสุ่มนิดเดียวเขาก็ได้แล้วไงโอเคเดี๋ยวไป ไอ ดี สุดท้ายกันดีกว่านะครับโอเค ไอ ดี หลักของเรานะครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับฟูไป let's go มาไอดีหลักของเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรกับเขานะครับเตรียมตัวเลยเจ้านาฬิกาปู่นะครับแม็กแน่นอนรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะครับไอดีนี้เราจะได้สุ่มกันกี่ครั้งนะแต่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเก็บไว้ไม่เยอะนะสำหรับไอ้ค้อนนะครับในการทุบหาดาวนะครับโอเคยี่สิบเจ็ดครั้งโคตรน้อยเลยนะโอเคเป็นไอดีที่ผมค่อนข้างจะไม่ได้แบบไม่ได้เก็บอะไรเลยนะไป let's go baby ฮึบรู้เรื่องรางวัลที่เก้า เจ็ดอันรางวัลที่แปด เจ็ดอันรางวัลที่หก สามอันรางวัลที่เจ็ด หนึ่งอันรางวัลที่ห้า หนึ่งรางวัลที่แปดโอ้โหจบเกมรู้เรื่องเลยรู้เรื่องไม่ได้เลยไม่เหลือเลยเลยท้อใจว่ะไม่เป็นไรครับโอเคก็สู้กันต่อไปก็ของฟรีก็ประมาณนี้แหละนะครับก็หวังอะไรมากไม่ได้นะโอเคสำหรับการเปิดไอ้พวกดาวตกในครั้งนี้นะโอเคสำหรับใครได้อะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะโอเคสำหรับผมก็ไม่ได้เฮี้ยอะไรเลยประมาณนั้นแล้วกันนะโอเคสำหรับปีนี้เดี๋ยวก็เก็บไว้เดือนหน้านะครับก็เดือนโคราโบเนาะโอเคไป ก็เตรียมพร้อมนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาเปิดไอ้เจ้าไอ้พวกดาวตกประมาณนั้นนะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะโอเคคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ